ชาที่ว่ากันว่าหลวงปู่ศุขได้ถ่ายทอดให้กรมหลวงชุมพรไว้นั่นคือ วิชาตะกรุดใต้น้ำซึ่งเป็นตำราที่ยากจะหาพระเกจิอาจารย์ท่านใดมาเสมอเหมือนได้
คือตะกรุดใต้น้ำคือตะกรุดใต้น้ำที่ดังเนี่ยเพราะว่ามันมันทำยากแล้วในในเรื่องเล่าเนี่ยก็จะบรรยายแบบเป็นปาฏิหาริย์มากว่าก่อนที่ท่านจะลงไปท่านก็จะจุดเทียนก่อนแล้วก็เหมือนระเบิดน้ำเหมือนไกรทองที่ระเบิดน้ำลงไปหาชาละวันท่านก็จุดเทียนแล้วก็เดินลงไปในน้ำพอท่านเดินลงไปเสร็จแล้วขึ้นมาประมาณสองชั่วโมงตัวท่านก็ยังไม่เปียกเทียนก็ยังไม่ดับ
เพราะฉะนั้นไอ้อยู่อยู่บนบกนี่มันยังไม่ชัวร์ว่ามันบางทีมันเผลอลมรั่วหรือเปล่าถ้ารั่วมันเอาปืนไม่อยู่ไงถ้าดำลงน้ำเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะมันต้องกั้นลมอ่ะต้องต้องอึดใจอยู่แล้วว่าดำลงน้ำอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่า ธาตุน้ำเนี่ย มันทำให้ ลูกดินปืนเนี่ยด้านก็สำหรับเรานี่ดำได้เจ็ดแปดนาทีผมก็มันก็เหลือกำลังนะ ใช่ไหมพระหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านท่านท่านเก่งท่านเก่ง
ว่ากันว่าพุทธาคมอันเข้มขลัง ที่ทำให้ผู้คนล้วนเกิดศรัทธานั้น เกิดจากการที่ท่านเป็นผู้มีจิตใจที่แน่วแน่ มุ่งปฏิบัติอย่างจริงจัง จนสำเร็จกสิณอันเป็นธาตุทั้งสี่นั่นคือดิน น้ำ ลม ไฟ จนสามารถแยกธาตุด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญนอกจากนี้ ท่านยังสำเร็จวิชานะ ในวิชามายาศาสตร์ซึ่งต่อมาได้ปลุกเสกผงดินสอพองแล้วนำมาสร้างพระพิมพ์ที่ต่างร่ำลือกันถึงความศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพด้านเมตตามหานิยมคงกระพันแคล้วคลาด
คือจริงๆวิชาหลวงปู่ศุขที่ดังเนี่ยมีเยอะมากคือต้องบอกว่าหลวงปู่ศุขในสมัยก่อนเนี่ยที่สำนักท่านเนี่ยคือเรียกว่าเป็นตักกศิลาเลยคือจะมีพระมีฆราวาสมาเรียนวิชากันเป็นร้อยๆคนอยู่กินกันที่นั่นเลยเพราะว่าท่านมีวิชาเยอะ